และรับใช้พระองค์อย่างสุดชีวิต และในที่สุดเราพบว่าเปโตรก็เสียชีวิต ยอมพลีชีวิตเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ว่าไม่อยากให้เหมือนกับพระองค์ ก็คือถูกตรึงกางเขนหัวกลับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าท่านเองได้รักพระเจ้ามากกว่าชีวิตมากกว่าอาหารและกว่าอาชีพของท่าน ในสายตาของผู้นำชีวิตคนสำคัญที่สุด เหตุผลที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในการทรงสร้างของพระเจ้านั้นเมื่อพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่ง ต้นไม้ใบหญ้าสัตว์ทั้งหลาย และมาถึงตรงสัตว์ทั้งหลายเนี่ย พระเจ้าตรัสว่าดี แต่เมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ พระเจ้าทรงตรัสว่าดีนัก คำเมืองบอกว่าดีแต๊ๆครับ มีคนอีสานไหมครับ ดีนัก ภาษาอีสานว่าดีเด้อ <laughs> อีสานแท้ป่ะครับ
ไม่ใช่
ดีหลาย
สังเกต มีหลาย
ดีหลาย ดีโพดนะครับ ดีขนาด อ๋อ ดีขนาดนี่ทางเมืองแล้วนะฮะ ครับ ดีหลายนะครับ ดีโพดนะ ในเมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างชีวิตของเราเนี่ยดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นจงเห็นคุณค่าในชีวิตของคน ในชีวิตของแต่ละคนนะครับ มีคนบางคนน่ะเป็นผู้นำไม่ได้ ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำแบบพระเยซู เพราะว่าเขาเน้นแต่งาน เอาแต่เงิน เมินยามยาก มากจริต คิดบวกลบ คบเมื่อมีผลประโยชน์ เขาบอกว่าคนเรานี่แบ่งออกเป็น5ระดับนะครับ ในปรัชญาของจีน สามัญชน บัณฑิต ปราชญ์ วิญญูชน และก็อริยบุคคล สามัญชนนี่ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆนะครับ เป็นผู้นำไม่ได้ เรามักจะเคยได้ยินคำว่า ชั่วไม่มีดีไม่ปรากฏใช่ไหมครับ อันนี้ชั่วก็มีแต่ดีไม่ปรากฏเลยนะครับ นี่เป็นสามัญชน อันนี้เป็นผู้นำไม่ได้ อีกแบบหนึ่งขั้นต่อมาเขาเรียกเป็นบัณฑิต บัณฑิตนี่ก็ยังเป็นผู้นำไม่ได้ เพราะว่าดูแลได้เฉพาะตัวเอง มีกฎเกณฑ์กติกาอะไรทำได้ แต่ว่าถ้าจะให้สอนคนอื่นนำคนอื่นไม่ได้ ขั้นต่อมาก็คือเป็นปราชญ์ ปราชญ์นี่ถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นพ่อคนได้ก็คือสอนลูกได้ ขั้นต่อมาก็คือวิญญูชน เปรียบเทียบก็คือเป็นปู่คนได้ ก็คือเขาสามารถสอนลูก แล้วลูกของเขายังสอนลูกได้อีก อีกระดับหนึ่งก็คือ เป็นอริยะบุคคลก็คือเป็นปู่ของปู่ ก็คือสามารถสอนผู้คนได้ดีทั้งแบบอย่างทั้งความคิดและก็การกระทำการที่จะเป็นผู้นำการที่จะสอนคนนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่อยู่ที่การกระทำแต่อยู่ที่ ทัศนคติและก็ความคิด เป็นเรื่องของ คุณแม่คนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นใน อเมริกานี่เองนะครับแต่ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ วันหนึ่งคุณแม่ผิวขาว ได้ พาลูกชาย วัย6 ขวบออกจากบ้าน ได้เรียกแท็กซี่ และปรากฏว่า คนขับเป็นชายผิวดำ เด็กน้อยคนนี้ก็ไม่เคยพบคนผิวดำมาก่อนพอพบแล้วก็รู้สึกกลัวแล้วก็ถามคุณแม่ว่าแม่ครับผู้ชายคนนี้คงจะเป็นคนชั่วร้ายใช่ไหม ถามภาษาเด็กๆเพราะว่าเขาเป็นคนผิวดำ ชายผิวดำเมื่อได้ยินอย่างนี้รู้สึกเสียใจมาก แต่ขณะเดียวกัน คุณแม่ผิวขาวก็ได้บอกกับลูกชายว่าไม่ใช่หรอกลูก คุณลุงไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายคุณลุงเป็นคนดี เด็กน้อยก็เงียบ แล้วก็ถามว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายเขาก็ต้องทำอะไร บางอย่างที่เลวร้ายแน่ๆครับเพราะไม่อย่างนั้นเขาไม่ผิวดำหรอก เด็กก็พูดตามภาษาเด็ก ตอนนี้คนขับแท็กซี่ผิวดำเริ่มน้ำตาคลอเบ้า แต่เขาก็อยากจะรู้ว่าแล้วแม่ของเด็กจะสอนลูกของเขายังไง แม่ก็ตอบไปว่าคุณลุงเป็นคนดี คุณลุงไม่ได้เป็นคนร้ายหรอก ลูกดูสิ สวนข้างหลังบ้านของเราเนี่ยมีดอกไม้หลายสีใช่ไหม สีเหลืองสีแดง อ๋อไม่เอาดีกว่าฮะสีเขียว โทษไม่ได้ตั้งใจ สีเขียวสีแสดสีส้ม สีชมพูโอเคนะครับ มีหลายสีใช่ไหมเด็กก็บอกใช่ใช่ใช่ครับ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์ของดอกไม้นี่สีดำใช่ไหม เด็กก็คิดใช่ใช่ใช่ครับมันเป็นสีดำใช่ลูกเมล็ดพันธุ์มันสีดำแต่ว่ามันออกดอกสีสันงดงามมันทำให้โลกนี้มีสีสันใช่ไหม โอ้ใช่ครับใช่ครับคุณแม่เด็กก็น้อมรับหลังจากนั้น เด็กก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณลุงที่ขับแท็กซี่ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายสิครับ ขอบคุณคุณลุงนะครับ ที่ทำให้โลกนี้มีสีสัน ต่อไปนี้ผมจะอธิษฐานเผื่อคุณลุงครับ แล้วเด็กก็อธิษฐานตามภาษาเด็กเผื่อคุณลุงที่ขับแท็กซี่ผิวดำแท็กซี่ก็ร้องไห้ออกมาโอ้โหไม่คิดว่าสิ่งที่แม่จะพูดกับลูกอย่างนั้น และเขาก็ บอกว่า คนดำถูกดูถูกจากคนทั้งโลก แต่เดี๋ยวนี้คำสอนของคุณแม่ผิวขาวที่สอนลูกของเธอทำให้ลูกของเธอไม่กลัวฉันอีกต่อไป อีกทั้งอธิษฐานเผื่อฉันด้วย ขอบคุณจริงๆ เมื่อไปถึงจุดหมายชายผิวดำก็ไม่ยอมรับเงินค่าโดยสาร แล้วก็บอกว่า ตอนเป็นเด็กผมก็เคยถามคำถามแบบนี้กับแม่ของผม ว่าทำไมพวกเราคนดำจึงถูกสาปมาเป็นคนชั้นต่ำถ้าแม่ของผมตอบเหมือนกับที่คุณตอบลูกของคุณในวันนี้ ชีวิตของผมก็คงไม่เป็น แบบนี้ สิ่งที่ผมยกตัวอย่างมานี้กำลังทำให้เราเห็นภาพว่า ผู้นำ ต้องสามารถเป็นแบบอย่างต้องสามารถสอนลูกได้ อย่าเพียงแต่เอาตัวรอดอยู่แค่ตัวคนเดียวส่วนลูกจะเป็นอย่างไรคนอื่นจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ พระเจ้าได้นำเรามาถึงจุดนี้นะครับที่เราเองจะมีบทบาทในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ในบทบาทอยู่ในหน้าที่ต่างๆและสำคัญคำสุดท้ายก็คือ ผู้นำ จะต้องพับแขนเสื้อ ผู้นำจะต้องพับแขนเสื้อ นั่นหมายความว่า พอตอนแรกเทศนี่ยังไม่ได้เป็นครับพอตอนนี้เริ่มเป็นละ ผู้นำต้องพับแขนเสื้อ หมายความว่า เวลาคนพับแขนเสื้อคือคนที่ทำอะไรครับ ครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งครับคือพร้อมที่จะ รับใช้ไม่ใช่พร้อมจะต่อย พร้อมที่จะรับใช้นะครับ ผู้นำต้องพับแขนเสื้อแต่การพับแขนเสื้อไม่ใช่จะต่อยหรือเป็นนักเลง นะครับแต่การพับแขนเสื้อไม่ใช่ว่าล้างจานอย่างเดียวแต่การพับแขนเสื้อหมายถึงการพร้อมที่จะรับใช้พร้อมที่จะช่วย เพราะฉะนั้นเราเป็น ผู้นำได้ ถ้าเราเรียนแบบจากพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดให้กับเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรากลับบ้าน เราจะกลับไปเป็น ผู้นำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณสุภาพบุรุษพ่อบ้าน นำลูกนำภรรยา ในการอธิษฐานในการอ่านพระคัมภีร์ เพราะว่าพระเจ้าได้แต่งตั้งท่านให้เป็นปุโรหิตในครอบครัว แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีสุภาพสตรี ขอโทษไม่มีสุภาพบุรุษก็ให้แม่บ้านทำ แต่ว่าไม่ต้องไปเถียงกันแม่บ้านบอกว่าฉันทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแล้ววันนี้เธอมาฟังเทศแล้วเธอจะมานำฉันฉันไม่ยอมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ฝ่ายสุภาพสตรีต้องค่อยๆปล่อยบทบาทตรงนั้นครับแต่บางทีมันมีความ เราเรียกว่าอะไรความซับซ้อนเพราะว่าบางครอบครัวพ่อบ้านอาจจะยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าก็แม่บ้านก็นำไปก่อนนะครับจนช่วยกันเสริมขึ้นแล้วก็ให้เขาเป็นผู้นำในครอบครัวขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรเราทั้งหลายอย่างมากมายให้พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างในการนำชีวิตของเราเอเมนครับ
ในนามของคริสตจักรเราขอขอบคุณอาจารย์เสกสรรธนันตาอย่างมากค่ะที่มาแบ่งปันพระพรพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านเสมอไป ขอเชิญที่